ต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีธาตุลมเข้าสู่ Bi-Weekly ประจำ 2 สัปดาห์แรกของเดือน พฤศจิกายนนะคะธาตุลมจะมีชาวราศีเมถุนตุลและก็กุม ดูในรูปแบบของวันที่แบบของไทย เพราะว่าคุณเป็นคนไทยเกิดในประเทศไทยเวลาไทย ยึดหลักตามนี้ลัคนาก็ดูได้ปุ้นเปิดไพ่เยอะมากๆเลยนะ แล้วมันได้ความหมายเดียวคือแบบ พลังงานเดียวกัน คือเหมือนมีใครสักคนหนึ่งคือชอบคุณมาก รักคุณมาก in love กับคุณมาก อยากได้คุณมาก อยากอยู่กับคุณมากๆเลย หารู้ไหมตัวคุณเองเนี่ยแบบหงุดหงิด ไม่ค่อยอยากให้ใครมาติดแจตัวเอง คุณอยากอยู่ในโลกส่วนตัว คุณผลักทุกคนออกไป แล้วคุณก็ผลักทุกคนออกไปที่รุนแรงด้วยคำพูดที่เจ็บปวดแสนสาหัสจากปากคุณอย่างแน่นอน โอเค ว่าคุณไม่อยากให้ใครเนี่ยมาเอาพลังงานที่แบบ toxic หรือว่ายึดติดกับตัวเองมากประมาณนั้น แต่ถามว่าตัวเราเองทุกๆคนผู้คิดว่าทุกคนมีด้าน devil evil ความใจร้ายของตัวเองต่างกันออกไป แต่เท่าที่ดูจากไพ่นะ ชาวราศีธาตุลม ใครๆก็อยากเข้าหาเรา คุณอาจจะ ดูเป็นคนที่น่าสนใจมากๆเลย เวลาที่คุยกับคุณในช่วงแรก อยู่กับคุณในช่วงแรกๆ มันมีความสุข มันมีความสบายใจ แต่คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงในช่วงนี้ แล้วก็ไม่ชอบแรงกดดัน ไม่ชอบให้ใครมาเรียกร้องร้องขออะไรเยอะจนเกินไป คุณไม่สามารถทำได้ คุณโอเค คนเดียวกับตัวเองคนเดียวประมาณนั้น ก่อนหน้านี้นะคะ น่าจะมีใครสักคนหนึ่งในอดีต ประมาณว่าอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเข้าใกล้พวกเขาเยอะไป แล้วคุณถูกผลักออก พอเราเริ่มรู้สึกว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เราเริ่มสร้างภูมิคุ้มกันตนเอง จนมันกลายเป็นความแข็งออกมา มีใครหลายคนในช่วงที่ผ่านมาทำให้คุณอาจจะรู้สึกเสียใจ เสียความรู้สึก รบกวนอะไรคุณเยอะมากๆ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงบริวารหรือคนมากมายที่รู้สึกผิดกับเรานะ บุญเชื่อว่าเร็วๆนี้คงจะมีใครสักคนหนึ่งที่ เข้ามาพูดกับคุณ ส่งข้อความมาหาคุณว่าขอโทษนะด้วยนะคะ เพราะสำหรับพวกเขาเหล่านั้นแล้ว อันนี้เราไม่ได้โฟกัสที่ความรักหรืออะไร ขออนุญาตพูดโดยรวมก่อนนะ มองว่าณจุดหนึ่งอ่ะคุณเป็นคนดีมาก เป็นคนที่คนมักจะลืมคุณยาก แล้วเวลาที่คุณเดินออกไปจากชีวิตใครเนี่ย มันได้ทิ้ง รอยแผลเอาไว้ ความเจ็บช้ำเอาไว้ในชีวิตของพวกเขา ทำให้คุณลืมยาก เป็นคนที่ลืมยาก แล้วก็ มีใครมากมายในช่วงนี้สนใจในตัวคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ มีคนอยากจะคุยศึกษาคุณหรือชวนคุณออกไปไหนด้วยนะ และมีใครสักคนหนึ่งที่ไม่ได้คุยกับคุณไปแล้ว ก็ยังคิดถึงคุณอยู่ แต่พวกเขาอะคนนั้นน่ะหรืออะไรก็ได้ พยายามที่จะลืมคุณ คือช่วงเนี้ยมันจะมีความคลุกคลีอยู่กับเรื่องคนคนเยอะมากเลยนะ คนที่อยากอยู่ในชีวิตเรา คนที่เราจำเป็นต้องตัดออกไป คนที่ไม่อยู่ในชีวิตเราแล้ว คือเป็นไปได้หมดเลยค่ะ มีคนมาชอบคุณด้วย แต่คุณหลีกหนีหลีกเลี่ยงหมดเลย เพราะว่าปุ้นมองว่านะ คุณไม่พร้อมที่จะผูกมัดอะไรกับใครทั้งนั้น ถ้าคุณไปคิดริเริ่มสร้างความสัมพันธ์อะไรกับใครก่อนหน้านี้เนี่ย เนื่องมาจาก หาคนคุย หาคนมาเล่น หาคนมาอะไรนู่นนี่นั่นได้อย่างเงี้ยนะ กลับกลายเป็นว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาติดกุญแจเลยนะ มันก็เลย <laughs> ทีนี้มันจะทำยังไงได้ล่ะ คือผลักก็ไม่หลุดใช่ไหม ก็ต้องพูดตรงๆด้วยความใจร้ายจากคุณเองชาวราศีธาตุลม I don't know แต่ว่านี่คือสิ่งที่ปุ้นเห็นจากหน้าไพ่ เรื่องของการงาน การเงินเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะ บริหารจัดการตัวเองได้ดีมากๆเลย เดี๋ยวปุ้นดูให้อีกว่ามีอะไรอีกชาวราศีธาตุลม การที่คุณตัดโอกาสทางความรักหรือใครออกไปเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณคิดมาดีแล้วค่ะ คุณคิดมาของคุณว่าคุณไม่พร้อมที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ คุณยังรู้สึก hurt กับอะไรบางอย่างอยู่ เช่น คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่จบกันไปก่อนหน้านี้ที่มันจบไม่ดี มันยังเป็นความรู้สึกที่ยังค้างคาในคุณที่คุณยังไม่เคลียร์ไม่ได้ฮีลตัวเอง ยังโกรธแฟนเก่าอยู่ ยังโกรธคนคุยอยู่ หรือว่าความเป็นคนคุยเก่าแฟนเก่ายังมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณมากๆ คุณยังไม่ลืม แต่คุณก็ deny คือปฏิเสธการคิดถึงประมาณนั้น คิดว่า มันขึ้นมาเรื่องเดียวเรื่องเดิมเลยพูดอะไรกับคุณไม่ได้เลยอ่ะ มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเวลาที่เราไปเริ่มต้นอะไรเอาไว้มันเกิดจากความสนุก อีโก้ ความรวดเร็วที่ทำโดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง จนมันต่อเนื่องยาวไปจนหยุดไม่ได้ แล้วมันรู้สึกว่ามันเริ่ม control ไม่ได้ละ คุณเลยต้องตัดสินใจด้วยเหตุและผลว่าไม่เอา ไม่ไป ไม่กิน ไปต่อไม่ได้ ไม่คบไม่ได้ เพราะเหตุผลนั้น เพราะเหตุผลนี้ หรือต่อให้คุณไม่พูดเหตุผลออกไป การกระทำของคุณมันชัดเจนมากว่า คุณไม่อยากได้แล้ว ไม่กินแล้ว ไม่เจอแล้ว ประมาณนั้น <laughs> เป็นแบบนั้นไปเลย นะ แต่ว่าแน่นอนค่ะ มันเป็นเรื่องของโอกาสที่จะเข้ามา อาจจะเป็นโอกาสทางการงานก็ได้ ถ้าเกิดว่า คุณเป็นใครสักคนหนึ่งที่มีความสามารถส่วนตัวนู่นนี่นั่น พวกเขาก็อยากที่จะทำงานกับคุณ ใช้บริการคุณ แต่ว่าคุณ เหมือนลักษณะว่าเลือกได้ เลือกที่จะปฏิเสธงานนี้ไม่อยากรับสาย ไม่อยากคุยนู่นนี่นั่น ก็เป็นภาพนั้นไปอีก ปุ้นมองว่านะ energy คุณโดยรวมนะ ไม่อยากได้ ไม่อยากเอาอะไรทั้งนั้น ไม่อยาก connect กับสังคม ไม่อยากเข้าสังคม ไม่อยากคุยอะไรกับใคร อารมณ์ไม่ดี มันขึ้นแบบนี้จริงๆนะ ปุ้นคิดว่าณจุดหนึ่งอย่างที่บอกแหละ คุณน่าจะมีอิทธิพลทางจิตใจกับใครอยู่บ้าง ทำให้เขาลืมคุณไม่ได้เลย คุณสำคัญมากเลยนะ อย่างที่บอกคือยิ่งเราเดินออกไปจากใครหรือปฏิเสธใครเพียงเป็นเพราะว่าเรา ให้เกียรติตัวเองหรือหนักแน่นกับตัวเองเนาะ คนที่เขาได้รับสิ่งนี้ไปเขาจะรู้สึกเห็นคุณค่าในคุณทันทีอะแต่ว่ามันอาจจะดูว่าแบบยังไม่สามารถเปลี่ยนใจคุณได้ในตอนนี้ ธาตุลมมีเรื่องอะไรอีกไหมคะ เป็นเรื่องของสภาวะทางการงาน การเงิน การบริหารจัดการทุกๆอย่างให้อยู่ในรูปในรอย ซึ่งจะทำได้ดีมากนะคะ แล้วก็ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งของการเป็นเจ้านาย หรือมีลูกน้องคุณทำได้ดีมากด้วย คุณมีความรับผิดชอบต่อเรื่องตรงนี้ได้โดดเด่นพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ แล้วอยู่คนเดียวเก่งมาก ไม่ต้องพึ่งพาใครดูแลตัวเองได้ดี ไปเรื่อยๆกับตัวเอง นะคะ แล้วก็ ระมัดระวังที่ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิต เพราะว่า เล็งเห็นผลประโยชน์ในตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเงินของคุณ ด้วยนะคะ แล้วก็ระวังความสัมพันธ์ที่ คนที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้โสดสนิท แต่มีใครพ่วงมา แต่ว่าจะเอาคุณเนี่ยไปเป็นซ้อน ไปเป็นมือที่3ของตัวเอง โอเค ไม่งงนะคะ แล้วก็ ตัวคุณเองถามว่ามีโอกาสที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในความสัมพันธ์ประมาณนี้ไหม มี เพราะว่าคุณมองว่าคุณไม่ได้ซีเรียสตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว คุณคุยได้เป็นเพื่อน แต่คุณน่ะจะไม่คาดหวังให้คนคนนั้นหรือใครที่กำลังจะเข้ามามาเป็นแฟนตนเองหรือซีเรียส เพราะคุณต้องการทำงาน คุณจะเอาเพียงแค่เพื่อนคุยหรือความสนุกเท่านั้น ประมาณนี้ค่ะ แล้วคุณก็เอาออกแนวเฉยๆด้วยซ้ำไปไม่ได้อะไรมาก เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ปุ้นมองว่าชาวธาตุลมที่เป็นโสดก็จะเป็นโสดจริงๆ ไม่ได้มองหาใครเลยที่ซีเรียส แต่จะมีคนพยายามที่จะเข้ามาคบกับเราเป็นแฟนก็ได้ หรือเข้ามาเพราะว่าเห็นประโยชน์ ในเราว่าเราน่าจะดูแลตัวของคนนั้นได้ดีในเชิงของ financial อะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นได้ชัดเหมือนกัน แต่ปุ้นชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าตัวคุณเองไม่อยากได้ใครที่ซีเรียส คุณอยากทำงาน คุณไม่อยากเลย แล้วก็ คุณคุยได้เป็นมิตรภาพที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี มีอะไรอีก แต่สุดท้ายแล้วคุณจะค่อยๆถอยห่างออกไป ถอยห่างออกไปเรื่อยๆ เงียบๆ เรื่อยๆ เงียบๆ จนกระทั่งคนคนนี้เขาคือจะเข้าใจแล้วค่อยๆถอยออกไปจากคุณทีละนิดทีละนิดเอง เพราะว่าการกระทำของคุณเนี่ยมันเสียงดังกว่าคำพูด เช่น ถ้าใครมาคุยกับคุณแล้วคุณไม่ค่อยตอบหรือตอบช้า มันก็จะอย่างที่บอกไง มันจะทำให้อีกฝ่ายนึงก็ต้องค่อยๆถอยออกเหมือนกัน ช่วงแรกๆเขาอาจจะงองแงงี่เง่ากับคุณบ้างอะไรบ้างนะ เพราะว่าเขาไม่เข้าใจ แต่สุดท้ายแล้วเขาจะเข้าใจว่า คุณไม่อยากพูดแล้วว่าคุณไม่ต้องการที่จะมีใคร เขาจะค่อยๆถอยของเขาเอง คนเข้าหาเยอะมาก ชาวธาตุลม ปุ้นอยาก มีเขาเรียกว่า strong mentality แบบนี้เหมือนกันนะว่าแบบ detach ไม่ติดกับใครทั้งนั้น ฉันอยู่ได้ นี่คือทักษะพิเศษของชาวราศีธาตุลม เพราะเป็นคนที่รักอิสระในตัวเองโดยเฉพาะชาวราศีกุมเป็นต้นนะคะ ก็ดีมากเลยนะคะ อ่ะ มีอะไรที่เราต้องรู้อีกไหม เรื่องงานเรื่องเงินไม่ห่วงหรอก เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณทุ่มเทกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว นะคะ แล้วก็มีอะไรอีก คุณมีเรื่องที่ต้องเยียวยานะคะ คุณคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ อะไรที่มันได้เคยจบไปแล้ว อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในอดีต คนคุยเก่า แฟนเก่าในอดีต มันยังเป็นเรื่องราวที่ยังค้างคาอยู่ในใจคุณ หมายถึงยังไม่ได้ลืมสนิท ไม่ว่าจะจบสวยไม่สวย คุณน่าจะมีใครสักคนหนึ่งในใจที่ไม่ลืม เป็นการที่ไม่คุยกันแล้วด้วย ไม่มีใครทักหากัน ตัวคุณเองปกป้องความ เงียบหรือพื้นที่ส่วนตัวตรงนี้ของคุณอยู่ เพื่อที่จะไม่ให้ใครเข้ามา แล้วก็ เน้นในเชิงที่ว่า ผู้กำลังจะบอกว่าเขาตัวคุณเองค่อนข้างที่จะ เหนื่อยๆอ่ะเหนื่อยๆอ่ะแต่แบบมีคนในใจที่แบบ อยากคุยด้วยอยู่อยากกลับไปคุยด้วยอยู่อ่ะแต่เขาคนนั้นน่ะเขาโกรธคุณมากไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะไม่อยากคุยกับคุณเลยแบบ ไม่พอใจกับคุณเลยอ่ะประมาณนี้แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าเขาอ่ะ ไม่พอใจกับคุณจริงๆ คุณก็เลยทำได้เพียงแค่ว่ากอดตัวเองแน่นๆนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพูดว่าไงเดีย อยากคุยแต่ก็ไม่อยากคุยประมาณนี้ค่ะคิดถึงลืมไม่ได้ก็ใช่ด้วย ก็เลยเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ เงียบๆของตนเองทำงานของตัวเองไป ประมาณนี้แล้วก็ อยู่กับตัวเอง ผู้ขออนุญาตดูสิคุณเป็นอะไรของคุณเนี่ยธาตุลม <laughs> คุณเป็นลักษณะประมาณว่า ด้วยการสูญเสียหรือความเจ็บปวดของ connection อะไรที่มันแบบหายกันไปแล้วอะ มันทำให้ตัวคุณเอง อยู่คนเดียวไม่ค่อยได้มันเกิดความเศร้าความเหงาและความเบื่อขึ้นมามันก็มีบ้างที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอยากที่จะหาเพื่อนคุยหรือว่าไปทำไปคุยหรือไปมีความสัมพันธ์อะไรกับใครเพื่อที่จะเอามาทดแทนแทนที่อะนะฮะมันเป็นแบบนั้นอยู่ค่ะ แล้วก็ โอ้ คุณมีใครสักคนหนึ่งที่คุณ move on ไม่ได้เลยอะ ในใจลึกๆคุณยัง คิดถึงอยู่แล้วก็ อยากคุยด้วยแต่ว่าเขาโกรธคุณอยู่ เขาโกรธคุณมาก มันไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลยหรือไง ทำไมถึงมีไพ่นี้ เป็นไพ่ของความมานั่งสูญเสียเสียใจอะไร การสูญเสียกันไปแต่คุณอย่างที่บอกแหละพยายามแทนที่ คนเก่าของคุณตรงนี้ด้วยการพยายามไปเริ่มต้นใหม่ที่อื่นอย่างอื่นประมาณนั้นนะคะเพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดมากหรือเสียใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นอยู่นะถามว่าคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรไหมที่ปุ้นบอกไปในระยะยาวนะคุณจะอยู่ไม่ไหว แรกๆมันก็สดใหม่น่าสนใจ in love ไปหมดแหละแต่ถ้าว่าแบบ มันก็แค่นั้นมันก็แค่นั้นมันไม่มีใครที่จะแบบ ทำให้เรารู้สึกถูกเติมเต็มได้อย่างเต็มที่อยู่ดี นี่คือสิ่งที่ปุ้นเห็นนะ แต่ถ้าคุณจะใช้ชีวิตแบบเริ่มต้นใหม่ไปเรื่อยๆก็ได้เรื่องราวของความรัก มันคือสิ่งที่คุณอยากทำไง ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เอาล่ะนี่คือคำทำนายของเพื่อนชาวราศีธาตุลม ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ถ้าคุณชอบวิดีโอประมาณนี้ก็สามารถกด subscribe เป็นเพื่อนกันได้ ก็การดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ